สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องที่ทำ YouTube ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสามนอยนะครับมีนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแต่ว่าเวลาผมสรุปผลนะครับผมก็จะเอาผลของรอบเฉพาะกิจมาให้พี่ๆได้รับชมด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่นำแนวทางตัวเลขนะครับไปเสี่ยงโชคในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับนะครับผลสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ปังแบบต่อเนื่องนะครับพี่ๆถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ น่าจะ ห้าหก วันแล้วนะครับพี่ๆที่ว่าที่ว่าเข้าตรงรอบและเข้าตัวเน้นด้วยนะครับผมเนาะ นะครับถ้าพี่ๆท่านใดที่ติดตามผมก็น่าจะรับรับรับชมรับรู้ได้นะครับผม นะครับผมก็ไม่ค่อยได้จดไว้ว่าเข้ามากี่งวดกี่วันอะไรเงี้ยนะครับขอแค่ว่าทุกๆวันนะครับพี่ๆแนวทางเข้าก็พอนะครับแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับเนาะเพราะว่าอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี มีโชคกันทุกๆคนนะครับผม ก็สำหรับผลนะครับ ผล ของเมื่อวานนี้นะครับผมให้เด่น วิ่งเก้านะครับแล้วก็รูดเก้าไอ้รูดแปดนะครับเน้นที่รอบปกติลองรอบ วี ไอ พี นะครับพี่ๆก็ผลรอบเฉพาะกิจนะครับหนึ่งศูนย์ห้ากับเจ็ดสี่นะครับอันนี้ไม่มีแปดกับเก้านะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับสามห้าเก้ากับห้าห้านะครับ อันนี้ก็ มีแต่ตัววิ่งเก้านะครับผมเนาะ นะครับตัววิ่งเก้านี้มานะครับในรอบ พิเศษนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับที่ผมเน้นไว้ให้นะครับพี่ๆหนึ่งเก้าแปด กับแปดห้านะครับเด้งบนล่างเลยนะครับถ้าใครวิ่งรูดเนี่ย เด้งบนล่างเลยนะครับพี่ๆเก้าแปดแปดเก้ามาเข้าในตัวเน้นตัวกลับนะครับ นี่เลยนะครับเน้นรอบปกติมานะครับพี่ๆส่วนแปดห้านะครับแปดห้าถ้าใครวิ่งรูดมาตรงๆนะครับแต่ว่าตัวเจาะผมไม่ได้เจาะไว้ให้นะครับมาแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับถ้าใครวิ่งรูดนี่เด้งบนล่างเลยนะครับผม เข้าไปแปดเนาะแปดมาเด้งๆเลยนะครับ ส่วนรอบรอง วี ไอ พี นะครับผม เจ็ดสี่เก้ากับสามสี่นะครับในรอบรอง วี ไอ ที วี ไอ พี เนาะมาในตัววิ่งนะครับผมตัวรองนะครับก็ถือว่ามานะครับ ส่วนสามตัวก็เหมือนเดิมพี่ๆดู เขาจะมาอย่างละสองตัว นะครับ <laughs> เขาจะมาอย่างละสองตัวเนาะ รอบรอบ วี ไอ พี กับรอบปกตินะครับสลับเลขสามตัวนะครับก็ดูอันนี้หนึ่งเก้าแปดอันนี้เก้าแปดสี่นะครับผิดตัวเดียวนะครับพี่ๆ อันนี้เก้าแปดเก้านะครับผม ก็ถ้าเกิดท่านใดมีโชคนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เป็นกำลังใจแอดนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนาะที่อย่างน้อยก็มีพี่ๆ เอฟ ซี ที่มีโชคกันนะครับผมได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ผมก็ดีใจนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับอาจมีหลุดมีเข้านะครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆนะครับก็มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันวันนี้ว่าแนวทางผมจะเข้า จะเข้าติดติดกันกี่งวดนะครับก็ถือเดินดีจริงๆนะครับเดินนี้ สูตรนี้เดินดีจริงๆนะครับยอมรับนะครับยอมรับว่าเดินดีนะครับพี่ๆเพราะว่า พี่ๆสายวิ่งสายรูดนี่คือยังไงก็ รับเต็มๆอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเจาะเนี่ยก็ถือว่ามานะครับบางวันอาจจะมาสองคู่หรืออาจจะมาสาม สามคู่บางวันอาจจะมาคู่เดียวนะครับในตัวเจาะตัวเน้นผมนะครับผม ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ตัวเด่นที่ผมจะให้ไปนะครับพี่ๆ ผมให้เด่น วิ่งนะครับไปที่เก้านะครับเก้ายังเด่นอยู่นะครับผม แล้วก็ ศูนย์นะครับ เด่นวิ่งเก้านะครับศูนย์เนาะแล้วก็รูดศูนย์นะครับ นี่เลยนะครับเด่นวิ่งเก้านะครับวิ่งเก้าวิ่งศูนย์รูดศูนย์ได้นะครับพี่ๆถ้าใครไม่ชอบศูนย์ก็ลองพิจารณาเก้านะครับได้นะครับผมเมื่อวานนี้ก็เก้าก็ถือว่ามานะครับเมื่อวานนี้ สำหรับนะครับผมสายรูดนะครับก็จะมี ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับพี่ๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนจะเอียงๆนะครับพี่ๆ <laughs> นะครับเหมือนจะเอียงๆนะครับไม่เป็นไรเนาะ ก็ส่วนตัวเจาะตัวเน้นนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับพี่ๆตัวเจาะตัวเน้น ตัวเจาะ อืมลืมเลยนะครับผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับผม เดี๋ยวผมเขียนขอเขียนตัวเน้นก่อนเนาะตัวเน้นผมให้ไปที่ศูนย์ หนึ่งนะครับพี่ ศูนย์ สามนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เก้านะครับพี่ๆศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับห้าคู่นะครับตัวเจาะที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเขียนตัวเน้นก่อนเนาะนะครับเน้นนะครับพี่ๆเน้นไปในรอบปกติเนาะ ลอง วี ไอ พี เหมือนเดิมนะครับเน้นที่รอบปกติลอง วี ไอ พี เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขแปดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับผม ก็จะเป็นในที่ แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ห้า นะครับผม นี่เลย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับขอให้มีโชคกันทุกๆคนนะครับก็นะครับใครที่ชอบตามผมนะครับก็ดูนี่เลยนะครับห้าคู่นะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์เก้านะครับเน้นไปที่รอบปกตินะครับลอง วี ไอ พี แต่ว่าพี่ๆท่านใดที่ทุนเยอะนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคในรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าหลักๆเน้นๆเลยคือรอบปกตินะครับในสูตรนี้นะครับก็ย้ำให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ได้รับฟังตลอดนะครับพี่ๆเนาะบางท่านก็อาจจะ เข้ามาแล้วอาจจะไม่ได้ฟังผมพูดเนาะอาจจะไม่ได้ฟังอาจจะไม่ได้ฟังเสียงก็ได้อาจจะดูแค่อาจจะดูแค่คลิปนะครับก็คือเข้ามาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคแนวทาง น้อยไหนนะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับสูตรนี้นะครับเน้นรอบปกตินะครับพี่ๆเน้นรอบปกตินะครับลองนะครับไม่ลอง วี ไอ พี ก็รอบพิเศษนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่ใครเข้ามาแล้วเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับก็ก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าการกดไลค์นะครับก็คือเป็นการเปิดการมองเห็นของเพื่อนๆพี่ๆนะครับจะได้มองเห็นคลิปแอดด้วยนะครับเนาะนะครับก็ถ้าใครมีเวลานะครับก็อย่าลืมรับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆรับโชคกันทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ